สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Warzone นะครับ ซึ่งเป็นภาคใหม่ สามารถเล่นออนไลน์ครับ อ่า มีสองโหมดด้วยกันนะครับ แผนที่นี่คือเป็นแผนที่แบบปิดนะครับ แต่ว่าเป็นแบบกว้างมากนะครับ สามารถลงเข้าไปเล่นได้เลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ player นะครับ ก็เอาภาพสวยทีเดียวเลยนะครับ ก็แบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับ โหมดแรกคือโหมด Plunder นะครับ โหมดนี้จะเน้นปล้นเงินเป็นหลักครับ ใครที่ได้เงินมากนะครับ ก็จะสามารถชนะได้เลยนะครับ ในโหมดนี้ โหมดที่สองครับเป็นโหมด Battle Royale นะครับ คือโหมดนี้ส่วนใหญ่จะรู้กันแล้วครับ ก็แบ่งเป็นทีมนะครับ เราจะเล่นด้วยกันมีทีมจับทีมได้แค่สามคนนะครับ ไม่ใช่สี่ครับ ทีมละสามคนครับ สู้กัน ก็ภาพสวยงดงามทีเดียวเลยครับสำหรับ Call of Duty Warzone นะครับนะครับโอ้โห ภาพสวยสุดยอดครับ trailer นี้อย่างอย่างเจ๋งเลยครับ ที่สำคัญเลยครับ เปิดให้โหลดฟรีนะครับ ทั้ง พี ซี ครับ PlayStation สี่ นะครับ แล้วก็ Xbox One ครับ สามารถโหลดมาเล่นได้ครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาแล้วครับ เป็นเกมใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่น training กันนะครับ ก่อนที่จะเข้าตัวเกมหลักนะครับ เราต้องเข้าเล่น training ก่อนนะครับ อ่าครับ Warzone Training นะครับ ไปรับชมกันครับ ครับ ก็รอแป๊บหนึ่งครับ Armistice Training อ่าโอเค
Welcome to Warzone training.
เข้า เกมแล้วครับ
In Warzone, every operator is equipped with an armored vest.
ก็เดี๋ยวเราเก็บไอเทมนะ ครับ
Slide the armor into your vest.
ก็ฟาร์มของแป๊บหนึ่งอ่ะใส่กรอกกดเลข สี่นะครับ
Good work.
การปรับปรุงต่างๆนะครับ ก็เหมือนกับเกมยิงทั่วไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มด่านแรกครับ
Proceed to the next area.
อ่ะรอประตูเปิดแป๊บหนึ่งอ่าโอเคครับ ประตูเปิดแล้วครับ ไปครับ
Hit all the targets.
โอเคครับ เก็บกระสุนครับ อ่ายิงครับเลยครับ อ่าครับ ยิง ไป
Proper job, well done.
อ่าเรายิงไปศัตรูที่ขึ้นมานะครับ ต่อไปกดไลค์
Switch to your rifle.
อ่าให้เล็งครับ ให้เล็ง กดหนึ่งเปลี่ยน ปืน
Mount your weapon on a piece of cover.
อ่า
Now hit the target while mounted.
โอเค ครับ กดเมาส์ปุ่มห้านะครับ ถ้าคีย์บอร์ดก็คือ
Listen to the sound of the armor breaking.
ปุ่ม Z นะครับ
Hear that? That means the armor's gone.
เป็นการ นั่งเล็งกับขอบปูนหรือขอบ
Mounting stabilizes your weapon. It's good for mid to long distance engagement.
ได้ ครับ นี่ครับ โอ้โห มันจะทำให้ปืนถีบน้อยลงมากครับ
Well done, mate.
ต่อไปกดแผนที่
One of the best tools you have available is the T A C map.
ครับ อ่าโอ เค
On the T A C map, you'll find optional missions known as contracts.
เราประตูสองเปิดครับ
Complete contracts to earn rewards for your team. Find and accept the contract.
โอเค โอเค เปิดแล้วครับ ลุยกันครับ ลุยกันต่อครับ เอายิงไหมฮะ
Well done, mate.
ยิงแรกโอ้โหไม่โดนเลย <laughs> ไม่โดนเน้นๆเลยอือจ่อตรงนี้เลยนั่นแหละครับ ไปต่อไปต่อ เก็บของกด F
Locate the tablet with the contract.
เก็บ item ฮะ
Proceed to the next area.
ไปครับ ไป area ต่อไป
This contract's objective is to open three loot caches.
อ่า ครับยิง subject ที่ขึ้นมาครับอ่าวิ่ง
Accepting the contract has marked supply boxes on the map for you.
วัตถุ อ่าโอเค
Nicely done.
ยิงทุกป้ายที่ขึ้นมาเลยฮะไม่ ไม่มีป้ายหลอก ป้ายไหนขึ้นมายิงให้หมด มีอีกไหม
Find and open the supply boxes.
supply อ่ะ เปิด supply ครับ โอเคโอ้หีบ
Next objective located.
เจ๋งอ่ะ โอ้ โห
Take any loot you want. Otherwise, I've got to clean this mess up myself.
ปืนนี้แรงใช้ได้เลยนะ โอ้โห มีเกรดปืนด้วยนะ ปืนมี เวล
Notice supply boxes make a distinct sound when you're close.
ต้องดูเวลตามสีด้วยอ่ะ supply ต่อ
Next objective located.
นิดนึง อันนี้สีฟ้า อ๋อ มีดาวด้วย เราสังเกตที่ดาว ถ้ายาวเยอะนี่น่าจะแบบอุปกรณ์ครบอุ้ย
Nice. Your loot finding skills are remarkable.
วู้ ระดับ legend เลย
Proceed to the next area.
โคตรเจ๋งอะ หล่นมาโคตรเยอะ ไปต่อไปต่อ เปิดตัวเปิดแล้ว ลุย วิ่ง
Loot and cash are normally found inside buildings. Proper job, well done.
ว้า หล่นเงินเป็นกองขนาดนี้
Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
เลย นี่ยิง
Buy stations are marked on the tac map.
เคลียร์ให้หมด ปลายด้านฝาเมื่อกี้ยังไม่ยิง
Good work. Buy stations allow you to bring teammates back from the dead, purchase kill streaks and more.
โอเคหมดแล้ว อ๋อ อันนี้หีบ
Purchase a loadout drop marker.
หีบ shop หีบร้าน
Nicely done. Now call in a loadout drop and stand clear of the smoke.
เป็น station นะครับ ซื้อของป้อมปืน ป้อมปืนกลเหรอ ลองดูซิป้อมปืนกลโอ้ยแบก เจ๋งอะอ๋อไม่ มันไม่ยิง auto นะ มันป้อมให้เรายิงเอง กด F โอ้ เสียงสะใจมาก โอ้โห สุดยอด โคตรสนั่นลั่นเลยอะนี่อะไร อ๋อ จุด drop อ๋อ นี่ในจุด drop ของเก็บเงินก่อน อ๋อ มาแล้วครับหีบ เฮ้ย
Loadout drops allow you to select a full loadout.
อ๋อให้เลือก
A loadout drop is the only way to get perks and certain weapon attachments in Warzone Battle Royale.
ให้เลือก เปลี่ยนปืนได้ อ๋อ ที่เราตั้งไว้
Well done, mate.
แต่ปืนธรรมดา เอาของ ที่
Try some more equipment or move to the next area when you're ready.
ของใน supply เจ๋งฟ่า เอาประตูเปิดแล้วไปต่อเลย ปืนอัน legend ดีฟ่าแล้วอ่ะไป area ถัดไป
Okay, Kruger, hit the deck.
โอเค อะไรต่อ อ้าว เพื่อน ล้ม
When your teammates are down, you can revive them if you're close.
อ๋อ สอน ช่วยช่วย ถ้าโดนยิงล้มช่วยได้ ยังไม่ตาย โอเค ไปต่อ
Thank you.
Spot on. You can ping anything in the world for your team.
อ่าทำ อะไรอ่ะ อ๋อ ยิง
Ping an armor plate for your team.
ยิงต่อครับ ยิงต่อ ยิงป้ายต่อ
Well done.
ยิงช้าแบบนี้โดนสวนตายห่าไปแล้วเนี่ย
Nicely done.
อ่ะ ยิงป้ายหมดแล้ว
Battery depleted. Striking turret.
ประตูยังไม่เปิดอีก
Show your teammate where the armor is.
อะไรวะเนี่ย ทำอะไรต่อล่ะ กด left alternate สี่ใส่ กด left alternate ปึ๊บ
Copy that.
อืม วิ่งไปสีจุดดิ อ้าว ไม่ใช่
Look at the armor and ping it.
อ้าว
Copy that. Copy that.
ให้กดตรง ไหน
That's the way.
กด left alternate แล้ว อ้าว ตรงนั้นก็ไม่ใช่
Understood.
ให้กดตรงจุดไหนเนี่ย left alternate
Show your teammate where the armor is.
อ้าว ไม่ใช่อีก
Understood.
Solid work.
กดตรงที่ประตูไม่ใช่เหรอประตู ก็ไม่
Pick a spot and mark its location.
ประตูก็ไม่ยอมเปิด เอ้า ตรงไหน ตรงไหนแล้วเนี่ย เอ้า ตรงไหน อ่าตรงนี้ก็ไม่ใช่
Well done, mate.
ตรงไหน ตรง นู้นเหรอ
You can also ping hostile areas for your team.
ตรงนู้น ตรงนั้น
Ping the targets as hostile.
อ๋อตรงนั้นเอง โอ้ยโอ้โห
There's another way you can end it. You can drop items in your inventory for your team.
ต้อง กด alternate ตรง มุมฝาด้านบนนะ โอเคครับ
Copy that.
หมดยัง ประตูแล้วเปิดได้แล้วนะ ไปได้ยังเนี่ย ลองปืน โอเค ไปพื้นที่ต่อไป
Done and dusted.
Copy that.
อ่า ฝึกเสร็จแล้วนะครับ เอาไป เดี๋ยวไปลองฝึก training อันใหม่นะครับ อ๋อ ลง training Battle Royale นะครับ เดี๋ยวเราไปฝึก training Battle Royale กัน อ่า เดี๋ยวเราเข้าสู่ Battle Royale Training นะครับ อยู่ที่ Class River Forty นะครับ น่าจะเป็นแผนที่นะ ชื่อแผนที่ โอเค เดี๋ยวเราไปดู title กันก่อนนะครับ title ของ Battle Royale นี่ครับ ทีมละสามคนนะครับ แบ่งเป็นทีมทีมละสามคนนะ ไม่ใช่สี่โอ้ย เดินไปดูตามมาตอนเรือ เอ้ย โอ้โห เพื่อนก็ช่วยไม่ทัน โดนเจาะกระโหลก ไหนไหน มันแอบอยู่ นั่นไงโอ้
Target down.
ยโคตรแม่น เข้า กระบาล เลย
Gas is closing in. We need to exfil now.
Battle Royale นะครับ คือถ้าตายแล้วเนี่ย ไม่ตายเลยนะครับ จะเข้าไปอยู่ในคุกนะครับ แต่ในคุกก็ต้องสู้กันครับ เพื่อแย่งคิง ถ้าใครชนะก็จะได้โดดร่มเลยครับ แต่ถ้าใครแพ้ก็ยังติดอยู่ในนั้นครับ รอจนฝ่าเพื่อนซื้อ item นะครับ item โดดร่มครับ เราถึงจะได้ออกมาสู้ต่อครับ ถ้าไม่มีเพื่อนซื้อนะครับ ก็รอไปเถอะครับ หรือไม่เราต้องออกจากห้องเอง
Price. Something's wrong in Verdansk.
โอ้โหนี่ครับ
They're targeting their own.
ใส่หน้ากากดู เหี้ยมมากครับ
We need to find out why. Send fighters I can trust.
ภาพสวย
Ghost out.
สวยเหมือน trailer เลยนะ สมจริงมากครับ กับเกมสมัยใหม่นี้ครับ ภาพแบบอลังการ อันนี้ผมปรับกราฟิกสุดเลยนะฮะ ก็คือมันไม่สุดมากไปกว่า trailer นี่ยังเจ๋งเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่ตัวเกมกันนะครับ ไปแล้วครับ Cursed River Fury ครับ Battle Royale ครับ เดี๋ยวไปลุยกันครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เข้าสู่ตัวเกมนะครับ ก็เป็นปกติของ Battle Royale ทั่วไปนะครับ ที่จะโดดร่มมานะครับอ๋อ
Welcome to Warzone.
สงสัย เราสามารถเล่นคนเดียวได้ด้วยนะ
Battle Royale.
ลองเล่นเลยครับ Battle Royale เล่นคนเดียวก่อนครับ ยังไม่มีทีม
Use your tac map and choose when to deploy from the aircraft.
พื้นที่คือมือใหม่นะครับ ยังไม่รู้พื้นที่ไหน
White circle on your tac map shows where the gas closes.
จะโดดแถวไหนดี อ่ะ เลือก
Timer shows how long you have
Does anyone need this?
กดตรงนี้แล้วกันใกล้ๆเลย
before that happens. Plan ahead, find weapons, stay out of the open, and you'll make it.
พื้นที่ใกล้ๆสั้นๆครับ
Does anyone need this?
Jump out of the aircraft, soldier. You got gas inbound.
เลือกไม่ถูกเลยว่าตัวไหน โดดเลยแล้วกัน
Safe zone relocated.
โอ้พุ่งไปเลยฟ้า
I suggest pulling your chute before you hit the ground.
นั่นแหละ โอ้ไวมากครับ กดสเปซอ่า ฮะ
Using your chute lets you glide away from everyone else.
กดส เปซ กลางร่ม นะ
But you'll get on the ground late.
กด ซีตัดเชือกเพื่อลงไอ้เดี๋ยวใกล้ๆค่อยตัดเชือกลง อ่ากด ซีตัดเชือกลงโอ้ยขึ้น
Your primary objective is to kill them all.
ขึ้นหลังคา ไม่ทัน โอ้ดิ
Search inside the building for weapons and ammo.
มาถึงก็ เข้าสู่สนามเลยนะเฮ้ยโดนยิง แล้วโดนยิงแล้ว
Listen for the hub and nearby supply boxes.
เฮ้ยยิงแล้วไอ้นี่ตายหาแล้วเอ้ยเอ้ย
I'm hit! Reloading!
โอ้ยเต็มเต็ม น่า น่าจะบอทนะถ้าจริงๆแล้วผมตายไปแล้วเนี่ย
Keep searching the building until you find a better weapon.
อันนี้น่าจะ น่าจะบอทนะ อ๋อ นั่นในหีบสะพาย เปิดหีบสะพาย เฮ้ย มันมาอยู่นั่นอยู่ข้างบน
Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
แม่งวิ่งผ่านหน้าไปเฉย เลย จะเอาปืนนึกหน่อย ปืนกลมีไหมเนี่ย เออ นั่นไง อะไรอะไร
Good work. Red dots on the minimap show the location of nearby enemies.
อยู่ในช่วงระหว่างสอนนะเนี่ย
Now hunt them down.
ก่อนเก็บของเก็บไอเทมก่อน ไอคนที่ขึ้นไปบันไดมันไม่สนใจเราเลยอะ <laughs> ขึ้นไปเฉย เราไปฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มของก่อน ได้ยินเสียงมันเดินลงมาแล้ว แต่ค่อยไปจัด เราฟาร์มของก่อนค่อยตามไป ใจเย็นๆ เล่นอย่างระวัง ค่อยๆค่อยๆเอาสักจัดซะเลยดีไหม นั่นแหละได้ยินเสียงมันลงลงมาแล้ว ขึ้นไป หา
Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
ขึ้นมันหา มันดีฝ่ามันไม่ลงมาเราก็ขึ้นไปหา นู่น นี่
Got gas moving in.
มีแก๊ส แก๊สกำลังบีบตัวเข้ามา นู่นนู่นข้างหน้ายิงกันอยู่สองคน เสียงนะ เสียงอยู่ใกล้ๆนะ นี่ไง อยู่ด้านฝา อยู่ไกลเลย โดนไหมนะ
Gas is closing in.
โอ้ยแก๊สมาแล้ว
Relocating the safe zone.
ต้องรีบไปทะละแก๊สมา โดดเลยดิฟ้า เอ้า อุ๊บ เออ นั่นแหละไปเลย โอ้
Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
ราย ละเอียดฉาก นี้สวยงาม มากนะ สวยอะ ภาพสวยมากอะ โอ้ยนี่ไงที่เรายิงไปเมื่อกี้ โอ้ ตายนะ โอ้นี่ ตายแล้วเงินร่วงด้วย วงปืนร่วงหมดเลยนะ ไปต่อไปต่อ โน่น ด้านซ้าย ด้านซ้าย ด้านซ้ายมีตัวดึง เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนไหน อยู่ด้านซ้ายแล้วอีก โอ้ยมันอยู่ โอ้ติดกำแพง หลังกำแพง นั่นไง ย้อนนั่นไง อุ้ย เอาเลย เออ แม่งเออโดนไม่กี่ นัดก็ร่วงอ่ะ
Well done. The upper right part of your H U D shows how many enemies remain.
แม่งโคตรสมจริงอ่ะ โดนกระสุนไม่กี่นัดร่วงเลยอ่ะ ตอนนี้ใส่เราเป็นอมตะ น่าจะเทรนนิ่งอยู่เว้ยเมื่อกี้เลือดนะเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย ไปต่อไปต่อ ได้ไง ด้านซ้ายกำลังยิงกันอยู่ เอาเลยครับ ภาพสวยงามมาก ผมชอบจังเลยครับ แบบโคตรละเอียด อ่ะ
Ten are left. Keep the pressure on.
แหมมีปืนอะไรเจ๋งๆให้ลองมั้งไหมเนี่ย มีแต่กระสุนนั่นฮีบฮีบเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ยิงแม่งแล้วตกใจหมด โอ้ย เล่นมาอย่างนี้
A helicopter will provide extraction for the last survivor.
โอ้โหดูท่าตายยังแบบ ท่าตายยัง เท่
Eliminate your target, stay out of the gas, and get to extraction. Good luck.
คือถ้าเผลอนี้ตายได้ง่ายๆนะปืนแบบสมจริงมากโดนไม่กี่ทีก็ตายอ่ะ ลูกกระสุนนะถ้าแบบเข้าเป้านี้นะไม่เหลือเลยเนี่ย เสียงเพลงเสียงดนตรีมันก็ เด้ง
Gas is inbound.
เด้งเร้าใจยิ่งป่าย แม่งเขาตื่นเต้นเลย คนนี้หัวใจจะวายเดี๋ยวก็นะส่องดูก่อนดินั่นไงข้าง หน้าสองคน
Grab some armor plates.
เพื่อความปลอดภัย มันยังยิงกันอยู่ปล่อยให้มันยิงกันตายไปข้างหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ รอก่อนวงบีบเข้ามาแล้ว อุ้ยแก๊ส แก๊สบีบเข้ามาเป็นสี เขียวนะ
Stay out of the gas, soldier.
โอ้ เป็นแก๊สพิษเจ๋งอะแล้วเป็นหมอกพิษหมอกพิษสีเขียวสวยดิ
Only five left.
เออ ใช้ได้สมจริงนะเป็นหมอกแก๊สพิษกระจายแบบนี้ เสียง
You're in the top three. Well done.
เสียงเหมือนคอปเตอร์อ่ะ โอ้มันแยกเสียงด้านซ้ายด้านขวาเจ๋งดีอ่ะกี้เสียงคอปเตอร์มาด้านซ้ายนะแบบได้ยินชัดเลย เฮ้ยเสียงคนเดินวิ่งมา ไหนไหน อยู่ไหน ซ้ายขวา ไม่มีจุด เหมือนอยู่แถวเนี้ย โอ้ยนี่อู่รถนะ อู่รถ นั่นไงมาแล้วยิงเลยเลยเอออืม
Armor plate.
นี่พอดีเลย จัดตีเต็มเต็มจัดไปเลย อุ้ยเฮ้ยข้างหลัง แม่งมาข้างข้างข้างหลบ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 มาอีกแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยหลบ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 โอ้ย แอบเนี้ยไอ้ โอ้ นี่เอ้ยไม่
Only two left.
ลมยิงกูจัง เฮ้ย นั่นนั่นนั่นรอมันก่อนเดี๋ยวมันเข้ามา ตั้ง
Gas is moving.
ตั้งหลักก่อนเดี๋ยวมันต้องโผล่เข้ามาแน่ตรงเนี้ย ไหนไหนแม่งไม่มา แม่งใส่เราแอบไปข้างนอกใช่ป่ะ มุมไม่ค่อยดีเลยเมื่อกี้แม่งมาทีเดียวสองสามตัว
That's gas. It will kill you.
หมอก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 ออกจาก หมอกก่อน
Grab some armor plates.
วิ่งเข้าไปหมอกทำไมเนี่ยแม่งหมอกกำลังบีบตัวเข้ามาเลย ไหนวะนั่นไงนั่นไง ไม่ได้ไม่ได้แม่ง ไหนไหนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโดนโดนโดนตรงนี้เรียบร้อยครับ
Closing in.
อ๋อไม่ต้องร้องขอชีวิตไม่ต้องร้องขอชีวิตเอาละ
Relocating the safe zone.
เอา แม่งก็พาคุมหน้าวิ่งถูกได้ไงวะ แม่งแอบอยู่ในหมอกนั่นแหละนั่นแหละ โดนไหมนะแม่ง สุ่มยิงสุ่มยิงจับ
Get out of the gas.
เห็นปืนเอาทางนั้นเนี่ยยิงมั่วเลยตรงนั้นน่ะ นั่นแหละตรงนั้นแหละเอาเลย มองไม่เห็นตัวนะเห็นแต่แบบลำแสงยิง
Grab some armor plates.
มึงใช่ไหมเนี่ยเอ้ย
Solid.
เต็มหัวเลย
Fought hard out there. Good work.
โอ้โหก็เจ๋งนะจบแล้วครับ Warzone Victory พอจบแล้วก็จะมีฮอมารับเรานะครับ อ๋อ ก็ไปหาโหลดก็ได้ครับเปิดให้เล่นฟรีนะครับ Call of Duty Warzone นะครับ ครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ครับพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ